หน้าไม่แหกแล้วครับผมนะฮะฟันธงเอาไว้นะฮะว่าอาร์เซนอลซื้อเร็วแน่นอนครับซัมเมอร์นี้ครับนะแล้วก็ล่าสุด here we go แล้วนะครับสำหรับคายฮาแวร์ตซ์ครับแล้วก็กำลังจะมีตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ อีกแน่นอนครับ คลิปนี้มาอัปเดตตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลกันหน่อยครับ ขาขายมีขยับ ขาซื้อก็ขยับนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องอัปเดตกันสักนิดหนึ่งครับ สนับสนุนโดย SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และข้อเสนออื่น ๆ อีกเพียบที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ คลิปนี้ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับก็อัปเดตกันหน่อยครับว่ามีดีลไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับขาเข้าอันนี้เรียบร้อยแล้ว หนึ่ง รายนะครับนั่นก็คือไคฮาแวร์ตซ์นั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทราบรายละเอียดไปแล้วแหละว่ามี here we go ต่างๆ นานาแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เห็นชูเสื้อนะครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ยยังไม่ได้มารายงานตัวกับสโมสรนะครับยังไม่ได้ตรวจร่างกายนะครับซึ่งผมคิดว่าในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับอาจจะได้มีเห็นภาพโปรโมทให้เราได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดคุยอะไรยังไงนะครับฝากทุกคนกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของฟุตบอลแล้วก็ทีมอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแล้วก็อยากให้แสดงความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโฟกัสที่ไคฮาแวร์ตซ์เลยนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับดิวลับดิวลวงดิวนี้นะฮะนะโพสต์พลาดมาแป๊บเดียวนะครับได้เลยนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ย ไคฮาแวร์ตซ์มันไม่ใช่ของดีนี่หว่านะฮะนักเตะโดนเชลซีโละทิ้งเราก็ไปเซ้งมาอีกแล้วนะครับแถมเซ้งในราคาที่ก็แหมก็ไม่ถึงกับถูกมากนะก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงเอาการเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยกับนักเตะอายุเท่านี้ฝีเท้าระดับนี้ความสำเร็จระดับนี้ได้ของถูกเลยของดีนะฮะมันอาจจะฟอร์มไม่ดีนิดหน่อยแต่มันก็โอเคนะฮะก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ขาเข้านะครับก็ยังจะมี เดคแคนไรท์เดลี่ได้มาติดตามกันด้วยนะครับรายวันเลยฮะนะวันนี้มีอะไรอัปเดตอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของยูเลนทิมเบอร์นะครับที่จะมาฝากกันด้วยนะครับว่า ดีลแรกเสนอข้อเสนอแรกโดนอาแจก reject ไปแล้วตอนนี้มีข้อเสนอที่สองกำลังจะยกขันหมากไปสู่ขอยูเลนทิมเบอร์กองหลังของทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับนะแล้วก็ขาขายครับมีข่าวจะขายหลายคนนะครับคนที่อยากขายอย่างนิโคลัสเปเป้ยังไม่มีใครอยากจะซื้อแต่คนที่ผมไม่ค่อยอยากจะขายอย่างพวกโทมัสปาเตคลินทินี่อะไรแบบเนี้ยนะครับเริ่มมีข่าวว่ามีคนอยากจะยื่นซื้อนักเตะเหล่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอัปเดตกันเลยแล้วกันครับ ผมมาเริ่มต้นที่ไคฮาแวร์ตซ์ก่อนนะครับ นักเตะจากเชลซีนะครับทีมร่วมเมืองลอนดอนกันนะครับเชลซีนี่ก็จะอยู่ลอนดอนฝั่งใต้ทางใต้หน่อย แล้วก็อยู่กลางๆหน่อยนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ไปอยู่ทางเหนือนะครับก็ไม่ไกลกันมากครับ แล้วก็นักเตะเองก็ถือว่าตรงสเปคเลยนะครับมิเกล อาร์เตต้าชอบตั้งแต่อายุน้อยอยู่แล้วนะครับฮาแวร์ตซ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ติดทีมชาติเยอรมันเป็นที่เรียบร้อย มีประสบการณ์ในเวทีระดับชาตินะครับระดับสโมสรนี่ก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศทำประตูด้วยนะครับแล้วก็ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับนักเตะแบบนี้นะครับอาร์เซนอลอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้คุยรายละเอียดของการซื้อขายก่อนนะครับตอนนี้ข่าวที่ทราบมายังไม่ official นะครับมีมีมีที่ผมเชื่อก็แล้วกันนะครับก็คือยื่นเป็นห้าสิบบวกสิบห้านะครับห้าสิบล้านปอนด์นะครับผ่อนสามปีนะครับแล้วก็บวก add-on bonus ที่จะบอกว่าเนี่ยยิงประตูเท่านั้นเท่านี้ได้แชมป์นู่นนั่นนี่แล้วก็จะให้เพิ่มอีกสิบห้าล้านปอนด์นะครับเนี่ยก็รวมเป็นหกสิบห้าล้านก็ใกล้เคียงกับที่เชลซีปักป้ายขายที่เจ็ดสิบล้านนะครับก็ลดมาหน่อยนึงนะครับและผมมองว่าที่ผมเชื่ออันนี้เพราะผมมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะจ่ายเงินก้อนเป็นแบบกินเปล่าแบบเยอะมากนะครับเพราะอีกอันนึงเนี่ยเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลจะจ่ายกินเปล่าเนี่ยหกสิบล้านผ่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่า add-on เป็นแค่ห้าล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ Official อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวมาว่ากันก็แล้วกันนะครับส่วนรายสัปดาห์ครับจะอยู่กันประมาณไม่ต่ำกว่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แน่นอนนะครับข่าวว่า สองแสน สองแสนสอง อะไรแบบนี้นะครับก็เชื่อว่านักเตะเองก็น่าจะ happy แหละเพราะว่าเป็น rate เดียวกับที่เขาได้รับอยู่กับที่เชลซีนะครับแต่ว่าส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะมีบางคนมองค้อนเล็กน้อยว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยมึงสองแสนเลยเหรอนะครับเพราะว่าไอ้ระดับเกิน สองแสนเนี่ยก็จะมีนักเตะอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับมีนักเตะอย่าง บูกาโยซาก้าที่เพิ่งต่อไปนะครับมีนักเตะอย่างพวก ที่เป็นตัวจริงของเราเลยอ่ะไว้ง่ายเถอะนะเพราะฉะนั้นไคฮาแวร์ตซ์มาเนี่ยผมก็เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าไม่เอามาเป็นสำรองแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นตรงไหนอย่างไรอันเนี้ยต้องรอเปิดฤดูกาลแล้วมาว่ากันครับแต่ว่าเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเล่นแนวรุกได้ทุกตัวเลยนะครับก็เล่นถนัดตำแหน่งที่ถนัดสุดก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกครับนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็คือตำแหน่งโอเดการ์ดเลยนะครับตำแหน่งของโอเดการ์ด playmaker เราตำแหน่งของ ฟาบิโอวิเอร่าอย่างเงี้ยนะครับตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับสามารถเล่นตัว false nine ได้นะครับสามารถเล่นริมเส้นซ้ายขวาได้นะครับโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ พอมันหลากหลายนะครับนักเตะสามารถยืดหยุ่นได้ก็ก็ไม่รู้ว่า โค้ชจะเลือกใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าก็น่าจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของฟาบิโอวิเอร่าที่ ฤดูกาลที่ผ่านมาผมว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แล้วกันนะอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวลองดูทุกคนคิดเห็นอย่างไรคิดว่าจะมาเล่นตำแหน่งไหนก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยนะครับบางคนบอกว่าไปเล่นแทนตำแหน่งแกรนิตชาก้าเลยไปเป็นแบบ box to box เลยนะครับไปเป็นมิดฟิลด์เบอร์หกเบอร์แปดอย่างนี้เลยนะครับซึ่งผมก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แล้วกันนะแต่เพราะผมว่าชาก้ามันมีมิติเกมรับอยู่ด้วยแต่ว่าก็อาจจะถูกปรับไปเล่นเกมรับก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ๋อแล้วก็เบอร์นะครับคาดการณ์ว่าจะใส่เบอร์ยี่สิบเก้าครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับก็เป็นเบอร์ที่ว่างอยู่นั่นเองนะครับเราไม่แน่ใจมีความหมายกับไคฮาแวร์ตซ์หรือเปล่านะเดี๋ยวขอไปทำการบ้านหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าถึงไคฮาแวร์ตซ์เต็มๆอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ ไปต่อกันที่กองหลังกันบ้างครับยูเลียนทิมเบอร์ครับกองหลังดาวรุ่งของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับมีข่าวกับอาร์เซนอลนะครับแล้วอาร์เซนอลก็ยื่นซื้อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะอาแจ็กปักป้ายขายอยู่ที่ห้าสิบล้านครับอาร์เซนอลเสนอไปครั้งแรกเนี่ยต่ำกว่าสามสิบล้านประมาณสามสิบล้านบวก add-on อะไรอย่างเงี้ยนะครับล่าสุดครับอาร์เซนอลมีข่าวว่ากำลังจะยื่นเพิ่มนะครับยื่นเพิ่มไป rate ประมาณสักสี่สิบกว่าๆเกือบห้าสิบล้านแต่ก็ยังไม่ถึงห้าสิบล้านตามที่อาแจ็กต้องการนะซึ่งก็ว่ากันว่าอาแจกก็น่าจะยอมลดลาวาศอกใส่กันนะครับให้กันนะครับก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลปิดดีลนี้ได้ในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้ครับจูเลียนทิมเบอร์สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเช่นกันเลยครับนะฮะแหมนักเตะสมัยนี้มันดีจริงๆมันมันสามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนู้นได้นะครับไปดูตำแหน่งที่เขาถนัดหน่อยแล้วกันครับตำแหน่งที่ถนัดเลยนะครับนั่นก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟครับอ่าเป็นกองหลังตัวกลางเลยนะครับแล้วก็สามารถขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาได้นะครับเพราะว่าจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยมีความคล่องมีความเร็วมีความไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเล่นเป็นแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นไปได้สำหรับจูเลียนทิมเบอร์กับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็บางครั้งไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็เคยทำมาแล้วเหมือนกันครับ พอเห็นแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าได้มาจริงอาจจะเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วเป็น invert full back นะครับกับคือแม้ว่าเล่นเป็นแบ็คทางฝั่งขวาแล้วก็มาช่วยเกมรับในมิดฟิลด์ตัวรับด้วยนะครับว่าอาจจะเป็นแท็กติกที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการแล้วก็กำลังตามหานักเตะสไตล์นี้อยู่นั่นเองครับ และมาถึงช่วงของเราครับ เดเคนไลท์เดลี่ครับนะฮะก็มีมาฝากกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับมีข่าวคนแรกตั้งแต่บอลยังไม่จบฤดูกาลเลยนะครับไล่เลียงมานะฮะจบฤดูกาลก็ยื่นกันไปยื่นกันมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นนักเตะของอาร์เซนอลสักทีครับแต่ว่าก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลยังเป็นตัวเก่งเต็งหนึ่งนะถึงแม้ว่าข้อเสนอที่หนึ่งโดนปัดตกข้อเสนอที่สองก็โดนปัดตกอย่างรวดเร็วนะครับข้อเสนอที่สามเนี่ยว่ากันว่า ต้องเสนอเกินร้อยล้านแล้วนะครับรวม add-on ต่างๆนานานะครับแล้วก็จริงๆเวสต์แฮมเนี่ยไม่ไม่ได้ติดใจเรื่องของตัวเลขแล้วแต่ติดใจเรื่องของเงื่อนไขการจ่ายอาร์เซนอลต้องการจะผ่อนจ่ายใน rate สี่ปีถึงหกปีส่วนเวสต์แฮมต้องการให้ผ่อนจ่ายไม่เกินสองปี เนี่ยเป็นเงื่อนที่เถียงกันอยู่ เงื่อนที่ยังตกลงกันไม่ได้อยู่นะครับส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยเวสต์แฮมเนี่ยอยากได้ระดับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเลยนะครับหลังจากที่แมนซิตี้เนี่ยมาเอี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับและล่าสุดได้โควาซิชไปสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำให้สถานการณ์ของเดแคลนไรซ์กับแมนซิตี้เนี่ยแผ่วลงไปนะครับก็ทำให้ตัวเลขที่อยากจะได้ไปถึง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็เหมือนจะเสียงอ่อนลงว่าโอเค เก้าสิบ ร้อยหนึ่งก็โอเคละอย่างที่ผมบอกไปว่าติดแค่เงื่อนอย่างเดียวคือเรื่องของการผ่อนจะสี่หรือจะหกปีครับแต่แต่ล่าสุดของล่าสุดครับมีความเดือดร้อนมาอีกนิดนึงแล้วครับเพราะว่าอีคายกุนโดกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตกลงปลงใจไม่อยู่กับสโมสรต่อนะครับและก็น่าจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในศึกลาลีกาสเปนครับจึงทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้หันกลับมามองเดแคลนไรซ์อย่างจริงจังแบบที่ไม่เคยจริงจังมาก่อนครับแม่ พอถึงตรงนี้เนี่ยพอแมนซิตี้ประกาศว่าจริงจังเนี่ยนะครับแล้วนักเตะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเงินถุงเงินถังอยู่แล้วครับสามารถที่จะกว้านซื้อนักเตะระดับร้อยล้านร้อยสิบล้านร้อยยี่สิบล้านเนี่ยผมว่าซิตี้ตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับเอาแจ็คกิลลิตมาในราคาร้อยล้านยังทำมาแล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดแคลนไรซ์เนี่ยจะจ่ายร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยเหมือนเหมือนจ่ายเงินสดไม่ต้องผ่อนเลยด้วยซ้ำนะครับก็เป็นไปได้และจะกลายเป็นหอกข้างแคร่ของอาร์เซนอลครับซึ่งถ้าเราไม่สามารถได้เดแคลนไรซ์และเดแคลนไรซ์กลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โห สถานการณ์ในการไล่ล่าความสำเร็จกับซิตี้นี่ต้องบอกว่าไกลเกินเอื้อมไปอีกหนึ่ง step เลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น เดแคลนไรซ์เดลี่วันนี้อัปเดตเท่านี้ก่อนครับอย่าเพิ่งใจหายไปนะครับนักเตะยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับและอาร์เซนอลยังคงมุ่งมั่นที่อยากจะได้ดีลนี้อยู่แต่ต้องรีบแล้วครับและต้องรีบอย่างจริงจังและจริงใจด้วยครับ มาถึงขาออกกันบ้างนะครับมีข่าวหลายคนเลยนะครับที่เราอยากจะปล่อยตัวนะครับอย่างตัวหลักๆที่ผมเคยเน้นอยากจะเล่ขายอยู่ตอนนี้คือนิโคลัสเปเป้นะครับตอนนี้ก็เป้รักสโมสรเท่าไหร่นะฮะลองเขียนมาสินะฮะเนียนกริปไหมนะฮะหรือว่ายังไงนะครับเพราะว่านิโคลัสเปเป้เนี่ยรายสัปดาห์เนี่ยก็เกิน สองแสน ปอนด์นะครับนะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะครับ เป็นนักเตะสถิติของสโมสรนะครับซื้อมาเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับตอนนี้เนี่ยขายได้ยี่สิบก็ดีใจแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครมาเซ้งไปนะครับเหลือสัญญาอยู่ปีเดียวก็อาจจะกลายเป็นยกเลิกสัญญาไปก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็แอบอยากขายได้เงินหน่อยนะครับเพราะว่า นักเตะมันมาแพงเนาะอย่างน้อยขาดทุนก็ขาดทุนน้อยหน่อยอะไรแบบนี้นะครับไม่งั้นจะกลายเป็นขาดทุนเจ็ดสิบสองล้านเลยเพราะว่าระยะเวลาที่เล่นให้อาร์เซนอลก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่น่าจดจำหรือว่าช่วงที่ทำให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จแต่อย่างใดเลยนะผมไม่ได้มี moment อะไรที่ คือมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เขายิงประตูได้บ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้สึกจดจำอะไรได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะนะครับก็ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าขายแล้วพอมีเงินเข้าสโมสรหน่อยก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีครับยังเงียบกริบเลยครับนะสำหรับน้องเป้นะครับเป้น้องรักนะฮะยังเงียบกริบเลยไม่มีใครติดต่อมาเลยนะครับส่วนที่มีติดต่อมานะครับก็มี รายชื่อของโทมัสปาเต้ครับปาเต้ครับถูกปักป้ายขายหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามีข่าวว่าอาร์เซนอลนะครับอาจจะโละทิ้งในฤดูกาลนี้ในซัมเมอร์นี้เลยนะครับเหตุผลเนี่ยหลักๆก็คงเป็นเรื่องของเบอร์หนึ่งก็เลยก็คือเรื่องของอายุครับโทมัสปาเต้เข้าไปแตะหลัก สามสิบ แล้วนะครับแล้วก็นักเตะเองก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ เรื่องของค่าเหนื่อยนะครับแล้วก็การสร้างทีมใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะผมรู้สึกว่า คือ เดี๋ยวเอาเอามุมที่อยากขายก่อนแล้วกันนะมุมที่อยากขายคือนักเตะเนี่ยถ้าไม่ขายตอนนี้เหลือสัญญาอยู่สองปีถ้าไม่ขายตอนนี้สุ่มเสี่ยงกับการโดนปล่อยฟรีนะครับหรือว่า ไปใน rate ที่แบบได้ค่าตัวไม่เยอะคือถ้าเหลืออยู่ปีเดียวเนี่ยนักเตะมันจะแบบสมมติเคยมีราคาร้อยก็อาจจะเหลือแปดสิบ เจ็ดสิบอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ มันก็พูดยากนะแล้วก็ช่วงเวลานี้คือถ้าจะขายช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการขายแล้วนะครับเพราะว่านักเตะมันเตะแตะเลขสามแล้วนะครับถ้าไปขายตอนที่อายุสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามโอ้โหราคามันก็จะพวบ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 ลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะขายก็ต้องช่วงนี้นะครับแต่ถ้าไม่ขายก็ไม่ควรขายละก็อยู่กันไปตู้กันไปจนหมดสัญญาไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ผมอะอยู่ทางนักเตะครับอยากให้นักเตะอยู่กับเราตลอดนะอยากให้อยู่ไปอีกนานๆเลยเป็นเป็นกระดูกสันหลังให้กับทีมเป็นแกนหลักให้กับทีมนะครับเพื่อให้ทีมเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงนั่นเองครับแต่ว่าล่าสุดครับมีสองทีมครับที่สนใจโทมัสปาเต้ครับทีมแรกก็คือโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองครับโมนาโกเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างจริงจังครับแล้วว่า rate ที่โมนาโกจะพร้อมทุ่มจ่ายเนี่ยถึงสี่สิบล้านยูโรเลยนะนะครับซึ่งก็จะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับอาร์เซนอลซื้อมาจากทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับตอนที่ซื้อมาประมาณห้าสิบล้านนะครับอาจจะมีตัวเลข diff บวกลบนิดหน่อยนะทีนี้ตอนจะขายถ้าขายได้สี่สิบนะเฮ้ยแต่ว่าขาดทุนแค่สิบแล้วได้ใช้งานมาต้องหลายฤดูกาลผมว่าก็เป็นตัวเลขที่โอเคนะเพราะว่าเชื่อว่าถ้าหลุดไปฤดูกาลถัดไปเนี่ยมันไม่ถึงสี่สิบแน่มันจะเหลือยี่สิบมันจะเหลือสิบกว่าแต่ว่าก็ไม่รู้ยังไงนะแล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มทุนนะครับนั่นก็คือประเทศทาง ลีกซาอุดีอาระเบียครับซึ่งตอนนี้ถือว่าฮอตมากนะครับ ช็อปนักเตะเชลซีเป็นว่าเล่นเลยนะครับลีกนี้นะครับก็ได้ไปหลายคนละนะครับซึ่ง อาจจะอยากได้โทมัสปาเต้หนึ่งคนซึ่งถ้าเป็นลีกซาอุเนี่ยก็ค่าตัวก็ผมก็คิดว่าได้ไม่หนีกับทางด้านของ โมนาโกแน่ๆแล้วนักเตะน่าจะได้รายสัปดาห์เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะกลายเป็นมิติใหม่ของวงการฟุตบอลยุคใหม่เลยก็ได้นะครับนะนักเตะย้ายไปเล่นซาอุกันเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าไปไปขุดทองนะครับไป เรียกว่าเอาโกยกอบโกยทรัพย์สินนะครับก่อนที่จะแยกย้ายแขวนสตงแขวนสตั๊ดไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นขาออกนะครับสำหรับโทมัสปาเต้นะครับยังไม่ย้ายนะครับแต่ว่าก็มีข่าวแล้วว่ามีทีมสนใจนั่นเองครับ ยังมีอีกหลากหลายดีลนะครับ ทั้งขาเข้าขาออก แต่ว่าผมอยากจะเน้นๆให้คุณก็แล้วกันคัดมาแล้วว่าเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวที่มันเลอะมันค่อนข้างชัดเจนมากมากหน่อยแล้วกันนะอาจจะได้จะได้ไม่ต้องเสพข่าวเยอะจนเกินไปนะครับอาจจะได้ไม่ต้องคลิปมันมาดูเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเราก็เอาเนื้อเน้นๆมาฝากกันนะครับถ้าชอบแบบนี้ติดตามสิครับนะฮะรออะไรครับนะกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับกดเลยฮะใครอยากจะเรียกว่าติดตามช่วงนี้เยอะๆหน่อยก็กดพวกกระดงกระดิ่งนะครับกด See First เอาไว้นะครับจะได้มีการแจ้งเตือนไปในแอปพลิเคชันของคุณด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องของข่าวสารต่างๆนานานะครับแล้วก็มาติดตาม The Can Life Daily กันกับผมนะ <laughs> อ่ะวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ดีคราวหน้านะครับคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคิดเห็นยังไงกับไค ฮาแวร์ตซ์ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ